สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายแววสิพามาต้มไก่ข้าวล่มอีกเด้อค่ะ ต้มไข่ข้าวล่มกับต้มไข่ไก่บ่ดายนี่จ้ะ ใส่คะนอ ใส่ชูรสหน่อยนึง พี่น้อง บ่ได้เอาซ้อนมา ใส่เกลือ แค่นี้ละจ้ะ ใส่ตะไคร้ก็ใส่ไก่ไปเลย กบเป็นชิ้นจังซี่จ้ะ ใส่จนรอไก่สุกเนาะพี่น้องเนาะ ปิดฝาหม้อ เมนูหนึ่งก็จะเป็นผัดถั่วลันเตาหวานจ้ะ ใส่หมูเนาะ อีกเมนูหนึ่งก็จะเป็น มื้อนี้จะยำนะจ๊ะ ยำปลาทู ยำใส่สมุนไพรพี่น้อง ใส่ตะไคร้ ใส่มะนาวนี่ละ มาจ้า อีกเมนูหนึ่ง ยายแววสิยำปลาทูจ้ะ แกะใส่ก้างเรียบร้อยแล้ว จะมาขยำเนาะพี่น้อง ขออนุญาตใส่มือเด้อจ้ะ ขยำแต่สิบ่ให้แหลวหลาย ในเนื้อปลาทูนี่เพิ่นจะมีรสเค็มอยู่แล้วพี่น้อง เฮาใส่เค็มเฮาต้องระวังหน่อยนึง ใส่น้ำปลาหน่อยนึงจ้ะ ใส่มะนาว ถ้ามีหมากม่วงใส่หมากม่วงเด้อค่ะ พอดียายแววหน้านี้บ่มีหมากม่วงเนาะ ก็เลยใส่มะนาว ปลาทูทอดมาแกะเอาแต่เนื้อ เครื่องปรุงก็จะมีตะไคร้จ้ะ ตะไคร้ หอมป้อม ต้นหอม ใส่ลงไปเลยค่ะ กระเทียมจ้ะ พริกขี้หนู หอมแดงจ้ะ ใส่ลงไปโลดนอกจ้ะ แค่นี้นะจ๊ะ บ่มีเครื่องหลายดอก แต่ก็แซ่บ อันนี้ก็จะเป็นสมุนไพรไปนำ ยำปลาทู ทอดแล้วมาแกะเอาเนื้อจ้ะ ชิมมาก่อนพี่น้อง อร่อยแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ยำปลาทูค่ะ พี่น้องจ๋า เฮาต้มไก่ทิ้งไว้ สุกแล้วจ้ะ เปื่อยแล้ว เรียบร้อยแล้วเลยค่ะ ต้มไก่ อีกเมนูหนึ่งเด้อค่ะพี่น้อง ยายแววจะผัดถั่วลันเตาเด้อ ยายแววใส่น้ำมันหมูจ้ะ พอดีมีมันหลายก็เลยเอาตีนมัน มื้อนี้ยายแววใส่หมูสับนำจ้ะ หมูสุกเริ่มเหลืองแล้วพี่น้อง ใส่เครื่องเลยเนาะ ใส่ผงปรุงรส รส น้ำตาลจ้ะ ซีอิ๊วขาว แล้วจะใส่ถั่วลันเตากับมะเขือส้มไปพร้อมกันเลย ตามด้วยน้ำมันหอยเลยจ้ะ ผัดยามใดก็แซ่บยามนั้นพี่น้อง ถั่วลันเตากรอบหวาน แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่ต้องผัดให้เละ ผัดให้ผักกรอบก็พอแล้ว อันนี้ใส่หมูสับด้วยจ้ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เด้อจ้า กินข้าวนำยายแวว ยำปลาทู ผัดถั่วลันเตา ต้มไก่จ้ะ นี่ก็จะเป็นผักในสวนนะพี่น้อง มาค่ะ กินข้าวนำกัน สวัสดีค่ะ มากินข้าวนำกันจ้ะ แซ่บๆ ยำปลาทู
มาเด้อ แฟนเอฟซีเอ้ย มากินข้าวด้วยกันเด้อ ยำปลาทูกัน
มาเด้อค่ะ เอฟซี ทุกผู้ทุกคน ใต้ล่างต่างประเทศ ต้มไก่เนาะ ไปนะ กระโดดมาหาของ กินข้าวสองคนเองละมื้อ น้องไอจีกลับบ้านแล้ว เมื่อคืนมานอนยายกลับมา พอดีอามอดเพิ่นสิไป <coughs> เบิ่งหน้างาน สิเทลาน อยู่ใกล้บ้านไอจี ก็เลยเอาไอจีไปนำ หมากแตงปลูกเองแซ่บๆ ซดให้เบิดก่อน ไม่สวย อร่อย เผ็ด บ่กินเผ็ดก็เคี่ยวออกเด้อ ยำปลาทู ซอยหมากพริกใส่ มาเด้อยายวัน มากินข้าวนำกัน แผ่นเสียฮะ <coughs> ให้กันมาอีก
ท่านกินข้าวอิ่มแล้ว หลานบ่ไปบ้าน
เอาไปนำนะ ผัดข้าวให้ปูมก่อน ถามเป็นเป็น ถามหาเท่านั้นเท่านี้ ได้กินหมากทัน ถามหาทวด มึงเว้นน่ะ ทวดแอด ทวดแอดอยู่ไสครับ เอิ้นมากินหมากทัน ได้กินหยังก็ถามหาทวด คันทวดเข้าห้องนอนก่อนก็เอาไปให้ยามมื้อแลง เสมอ เดี๋ยวข้าวต้มขนมก็ไปเคาะประตูให้ มีข้าวขาว ซักข้าวขาวเลยนะ ไรซ์เบอร์รี่บ่กินเนาะ มันเป็นยาเด้อพ่อ
ก็ฮู้อยู่ มันเป็นยา แต่มันบ่แซ่บ
แซ่บคือกันนะ บ่ได้ใส่ไรซ์เบอร์รี่ ใส่ข้าวขาวอยู่
ข้าวขาวมันข้าวเก่าที่ตกนะ
ไปบ้านนอกเขาเลี้ยงโต๊ะจีนอยู่มั้ย
ร้านไหนน้ำขามดีอยู่ซั่น หลายอยู่ ก็พอสี่ห้าคนอยู่บ่ บ่เต็มโต๊ะ
กัน คลิปนี้เน้นกินเด้อพี่น้อง แต่ทวดก็บ่ปาก ก้มหน้าก้มตากินอย่างเดียว แซ่บบ่ เอามาเลย
เอาเลย
พริก
ยังอยู่บ่
เผ็ด
หลายอยู่ มา
เรื่อยๆ มันนี่แยกกันไป ทวดไปอีกงานหนึ่ง ยายแววกับตาเวทไปอีกงานหนึ่ง แซ่บบ่ทวด
โอ้
อ่ะ คลิปนี้ยายแววขอลาส่ำนี้ก่อนนะจ้า
ใส่ลูกโดดเผ็ด
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องยายแวว channel จ้ะ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย